vivo X หนึ่งร้อย Pro ห้า จี สมาร์ทโฟนระดับท็อปสำหรับสายถ่ายรูปที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เทพเหมือนกับกล้องระดับโปรเพราะได้เลนส์จาก ZEISS และ เอ ไอ ที่สุดเทพ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังใช้งานทั่วไปในระดับสูงได้แบบดีมากๆ ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเทพจริงไหม ไปดูครับ อย่างที่บอกครับว่า vivo X หนึ่งร้อย Pro ห้า จี รุ่นนี้นะครับสมาร์ทโฟนของ vivo ตัวนี้ออกมาได้ว้าวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสเปคต่างๆนะครับรวมถึงตัวกล้องนะครับที่เทพมากๆนะครับเพราะได้เลนส์กล้องจาก ZEISS นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์กันก่อนดีกว่านะครับดีไซน์ตัวนี้นะครับหน้าจอเขามาเป็นแบบหน้าจอ curve นะครับที่ สองจุดห้า ดี นะครับอาจจะมีน้ำหนักมากหน่อยถ้าเกิดผู้หญิงถือนะครับแต่เป็นผู้ชายอย่างผมถือเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วทีนี้มาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างฝาหลังนะครับตัวนี้เขาจะมีความระยิบระยับนิดนึงแบบเล่นกับแสงเล่นกับเงาเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยฝาหลังของเขานะครับเรียกได้ว่าทำความสะอาดได้ง่ายนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเรื่องของกล้องครับที่ดีไซน์ได้แบบสวยมากๆเลยนะครับคือถ้าเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ยวงแหวนสองวงนี้เนี่ยมันจะมีความไม่สมมาตรกันครับทุกคนก็คือมันจะมีความเหลื่อมๆกันอยู่นิดนึงเนาะ feel แบบสุริยุปราคานะครับเหมือนกับดวงจันทร์กำลังมาบดบังดวงอาทิตย์อย่างนั้นเลยครับโหมันแบบเท่มากๆสวยมากๆแล้วก็ดีไซน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดของเขาเลยนะครับก็คือการแกะสลักครับการแกะสลักเนี่ยเขาเรียกว่าแกะสลักแบบ sunburst นะครับมันจะเป็นการแกะสลักแบบซี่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 นะครับจะอยู่รอบๆวงนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะตัวนี้เนี่ยโอ้โหงานเก็บรายละเอียดได้ดีมากมันช่วยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความพรีเมียมความสวยดูแพงมากๆนะครับสมแล้วครับที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับท็อปของจริงของ vivo เขานะฮะและตัวกระจกวงแหวนของกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับคือเขาใช้เป็น Corning Gorilla Glass Victus ครับซึ่งมีความทนทานพอสมควรเลยตกเนี่ยไม่ได้แตกง่ายๆนะฮะถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ทั้งดีไซน์พรีเมียมและยังได้ความทนทานอีกด้วยครับ มาดูกันที่สเปคกันบ้างนะครับ คือต้องเรียกว่าเขาใช้ชิปเซตที่เป็น MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย ห้า จี หก นาโนเมตรครับ ซึ่งเป็นชิปเซตระดับท็อปอยู่แล้วนะครับ ของทางฝั่ง MediaTek แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็จะแรงพอๆกับ Snapdragon แปด Gen สาม นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเอาไปทำงานเอาไปใช้งานได้ทุกด้านยังไงก็ไหวครับ อีกชิปเซตหนึ่งนะครับที่เขาได้แยกออกมาเลยนะครับก็คือชิปเซตตัว vivo วี สาม ครับ คือชิปเซตตัวนี้นะครับเขาจะเอาไว้ใช้ประมวลภาพนะครับที่เราเอาไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับเขาจะใช้ชิปเซตตัวนี้นะครับในการยกระดับภาพครับทำให้ภาพเนี่ยออกมาแบบเทพสมกับที่เป็นเลนส์ ZEIS จริงๆ แรมนะครับกับ Storage เนี่ยให้มาเป็นระดับท็อปนะครับส่วนแรมเนี่ยนะครับเขาให้มาเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ที่ สิบหก กิกะไบต์ครับส่วน Storage เนี่ยนะครับเขาให้เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพั พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ และยังรองรับ ร้อย วัตต์ Dual Cell Fast Charge ได้อีกด้วยนะครับ และก็ยังรองรับ ห้าสิบ วัตต์ที่เป็น Wireless Charge ด้วยครับ หน้าจอนะครับเป็น แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ และทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ตัวกล้องครับ ซึ่งได้ร่วมมือกับ ZEISS ครับ ที่ได้เลนส์ของ T-Star Coating ทุกระยะครับ เป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ เริ่มจากเลนส์หลักนะครับ ที่มีเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วทำให้ถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้ดีครับ รวมถึงกล้อง Ultra Wide ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเลนส์ telephoto เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของเขานะครับนำเลนส์ขนาดใหญ่นะครับมาเรียงตัวกันเพื่อให้ภาพที่ออกมานะครับดีที่สุด ไม่ว่าจะถ่ายรูปออกมาระยะไหนหรือแสงแบบไหนนะครับ ภาพที่ออกมาโอ้โหสุดยอดจริงครับ เรื่องการใช้งานนะครับที่ต้องขอพูดถึงเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องกล้องนะครับเพราะโอ้โหไปใช้งานมาแล้วรู้สึกว่ากล้องเขาเนี่ยมันเทพจริงๆครับพวก ยู ไอ ต่างๆที่เขาให้มานะครับถือว่าออกแบบดีแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับอย่างพวกซูมอะไรพวกนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะซูม หนึ่ง เท่า สอง เท่า สิบ เท่าอะไรของเขาก็ว่าไปใช่ไหมฮะแต่ว่า vivo X หนึ่งร้อย Pro ห้า จี ตัวนี้ครับเวลาเขาจะซูมเนี่ยเขาจะบอกเป็นระยะเลนส์ครับเหมือนกับกล้องโปรแบบ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ห้าสิบ อะไรประมาณนี้เหมือนเราใช้กล้องโปรจริงๆเลยครับคือมันได้ feel ใช้กล้องโปรมากๆนอกจาก ยู ไอ แล้วนะครับก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับกล้องที่มีให้เล่นเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับ bokeh นะครับปรับ skin tone ต่างๆนะครับปรับ flare หรือมีลูกเล่นอื่นๆนะฮะให้เราใช้งานอีกเพียบเลยครับบอกได้เลยว่าถ่ายได้เพลินถ่ายได้สนุกมากๆพูดถึงเรื่องถ่ายภาพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปถ่ายพวกอาหารถ่ายวิวถ่ายในที่แสงน้อย night mode อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็นการซูมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าซูมไปเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมาก ภาพไม่มีแตกเลยครับยังได้ความชัดเหมือนเดิมอยู่เลย เรียกได้ว่าใช้ได้ดีทุกเลนส์ทุกระยะจริงๆครับยิ่งได้ชิปเซ็ต vivo วี สาม แล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันช่วยปรับให้ภาพต่างๆของเราที่เราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับเราได้ใช้กล้องโปรจริงๆเลย เรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ยกระดับการถ่ายภาพได้ดีจริงๆครับส่วนเรื่องการถ่าย portrait นะครับบอกได้เลยว่ากล้องตัวนี้เทพจริงๆครับยิ่งการถ่าย portrait แล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งเข้ามือสำหรับเลนส์ ZEISS เลยครับเขาจะมีการปรับ skin tone ปรับโทนภาพอะไรต่างๆให้เราเนี่ยออกมาประมาณนึงอยู่แล้วเรียกได้ว่า เอ ไอ เขาก็มีความฉลาดของเขาอยู่แล้วนะฮะถ่ายมาปุ๊บเนี่ยก็ใช่ว่าโอ้โหมันจะ fix เลยนะครับเราสามารถที่จะเอาไปแต่งเพิ่มได้อีกเนาะไม่ว่าจะเอาไปปรับ bokeh อะไรต่างๆนะครับสมาร์ทโฟนบางตัวทำไม่ได้ถ่ายแล้วถ่ายเลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยเอาไปปรับได้อีกก็ถือว่ายืดหยุ่นครับและให้เราถ่ายภาพออกมาได้สนุกมากขึ้นจริงๆภาพที่ถ่ายออกมาก็สวยมากๆแล้วครับเราจะโพสต์ลงโซเชียลไปเลยก็ได้หรือจะเอาไปแต่งต่ออย่างที่ผมบอกไปก็ได้เช่นเดียวกันครับทีนี้ครับเรามาดูกันที่การถ่ายวิดีโอครับเห็นถ่ายรูปได้ดีขนาดนี้แล้วถ่ายวิดีโอจะดีด้วยไหมดีด้วยไม่แพ้ถ่ายภาพนิ่งเลยครับเขาสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ แปด เค สามสิบ frame rate ครับแต่ที่ผมชอบก็คือ โฟร์ เค ห หกสิบ frame rate นี่แหละครับ ที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะ ปกติแล้วเวลาที่เราถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง fix เลนส์เลยนะครับว่าให้เราถ่ายวิดีโอเลนส์นี้เท่านั้นนะฮะ แต่ vivo X หนึ่งร้อย ตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เลยนะครับ เวลาที่เราถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยสมมติอยากจะเปลี่ยนเป็น Ultra Wide ก็กดเปลี่ยนเลนส์ได้เดี๋ยวนั้นเลยครับ ซึ่งดีมากๆสำหรับการใช้งานวิดีโอนะครับ และก็การสั่นของเขาก็นิ่งจริงๆนะครับ เหมือนกับใช้ gimbal เลย ส่วนใครที่เป็นสายถ่ายวิดีโอจริงจังนะครับ เรามีโหมด Cinematic แน่ เป็นโหมดสำหรับภาพยนตร์เลยครับ บอกได้เลยว่าโหมดนี้นะครับให้ feeling เหมือนกับการถ่ายหนังจริงๆเลยนะครับ เลนส์สวยมากๆ ถ่ายภาพออกมาได้ดูดีมากๆ ซึ่งในโหมดวิดีโอนี้นะครับเขาถ่ายได้สูงสุดในระดับ โฟร์ เค เลยครับ บอกได้เลยว่าถ้าเครื่องไม่แรงจริงเนี่ยถ่ายไม่ได้นะครับ ด้วยเลนส์จาก ZEISS นะครับ สุดยอดจริงๆ ในเรื่องของกล้องครับ จบที่เรื่องกล้องกันไปแล้วเนี่ยนะครับมาที่เรื่องอื่นๆบ้างนะครับอย่างเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับผมเอาไปใช้งานมาไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าทำได้ดีก็ยังถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับตัวท็อปน่าใช้งานมากๆทุกคนอย่างเรื่องเล่นเกมก่อนเลยเรื่องเล่นเกมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าผมเอาไปเล่นเกมมาแล้วอย่างเกม Genshin Impact ตัวนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหกินทรัพยากรเครื่องมากๆนะครับแต่ว่า vivo X หนึ่งร้อย ครับสบายๆเลยครับสามารถปรับกราฟิกได้แบบสูงเลย run frame rate ได้แบบไม่มีตกคือ frame rate เนี่ยดันไปถึง หกสิบ ได้เลยครับเล่นได้แบบลื่นๆยิ่งการ touch การอะไรพวกนี้นะครับลื่นปรื๊ดเลยครับเหมือนเล่นเกมบนคอนโซลยังไงอย่างนั้นเลยครับภาพก็สวยเสียงก็ดีครับในเรื่องความร้อนก็อาจจะมีนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้ดูหนังดูซีรีส์นะครับสตรีมมิ่งต่างๆนะครับได้แบบสบายๆเลยไม่ว่าจะเป็นพวก Disney เอช บี โอ Go หรือ Netflix นะครับเต็มตามันได้ภาพที่สวยมีมิติคมชัดจริงๆครับเรื่องเสียงก็กระหึ่มถึงใจครับบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่ต้องไปปรับเสียงดังอะไรขนาดนั้นก็ได้ก็ยังได้ยินเสียงที่ชัดเจนครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับยังคงติในเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนิดนึงคือถ้าใครที่ถือเครื่องดูหนังอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับมีเมื่อยแน่นอนนะฮะก็อาจจะต้องมีวางใช้งานอะไรกันบ้างนะครับคงจะถือตลอดไปใช้งานไม่ได้นะฮะส่วนใครที่เป็นสายไถนะครับเล่นโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่าย Facebook ไอ จี TikTok อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ลื่นๆเลยครับไม่มีอาการสะดุดแม้แต่นิดครับแล้วเขาจะมี refresh rate นะครับมาให้เลือกถึงสองระดับนะครับหกสิบ frame rate กับหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ก็เลือกตามการใช้งานของแต่ละคนที่ใช้งานอยู่ในขณะนั้นนะครับซึ่งใครที่ติดโซเชียลนะครับตัวนี้เนี่ยเขามี เอ ไอ ที่ช่วยถนอมสายตาครับเวลาที่เราแบบใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ย เอ ไอ มันก็จะมีการปรับครับให้มีแสงสีฟ้าขึ้นมานะครับเพื่อช่วยถนอมสายตาของเราทำให้เราสามารถเล่นโซเชียลใช้งานโทรศัพท์ได้นานๆครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับ vivo X หนึ่งร้อย Pro ห้า จี นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนระดับท็อปของจริงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นโซเชียล ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับ หรือใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้ครอบจักรวาล เหมือนกับดีไซน์ของเขาที่ดีไซน์เป็นแบบสุริยุปราคาครับ คือเรียกได้ว่าใช้ได้แบบทุกด้านดีจริงๆ โดยเฉพาะตัวกล้องของเขาที่เทพมากๆ ได้เลนส์จาก ZEISS ไม่ว่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ มือสมัครเล่นอย่างเราเนี่ยอึ้งไปเลยครับพอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโอ้โห เหมือนกับเทพเหมือนมือโปรเลยนะครับ ใครที่รักการถ่ายรูปชอบถ่ายรูปนะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เป็นสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยก็ว่าได้ครับ vivo X หนึ่งร้อย Pro ห้า จี นะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันราคาสูงไปเราอาจจะลดมาหน่อยนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบไม่ใช่โปรเนาะ เป็นรุ่น vivo X หนึ่งร้อย ตัวนี้เป็น แรม สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ส่วนความจุเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลดสเปคมาหน่อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังคงความเทพในเรื่องของกล้องอยู่กับการใช้งานในระดับสูงได้ดีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ หาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาหรือช็อปออนไลน์ได้ที่ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และแอป บี เอ็น เอ็น ออนไลน์ครับ BaNANA รีวิวคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกับผมโดนัทได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวรอชมกันว่าจะเอาอะไรมารีวิวกันอีก หรืออยากจะให้เรารีวิวสินค้าอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ